พี่จะขอหนุมตรงๆแบบนี้ไม่ได้นะรุดแรงมากสอะต้องให้พี่โนบะดีค่ะ คือถึงน,นล้วัสดีครับเป็นอะไรก่นอนกับแล้วใช่ไหมคุณจำคุณจ่าที่ขอดูตังเกงมีใจดื้อค่ะเรื่องอีกแล้ว พี่คิวพ so, ี่คิวฆัากานพี่มดเลยปิดไฟนอนพี่จะดูพี่จะดูจิมคนจะดูจิมคนจะดู Nana can't help <laughs> me. Look at food. We better meet. I was. <laughs> we better have another night. Better, I was. You this time we